สวัสดีครับจากเพจจู๊ดไบค์นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า YAMAHA T-MAX ห้าหกศูนย์ นะครับ Tech Max นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัว ห้าหกศูนย์ นะครับ ก็จะมีไฟท้ายใหม่นะครับแฟริ่งด้านข้างแบบใหม่นะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปก็เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ด้านข้างก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจาก ห้าร้อยสามสิบ เป็น ห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี นะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว Tech Max นะครับก็จะเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปก็จะได้เรื่องของชิวหน้าไฟฟ้านะครับ ได้เรื่องของ Cruise Control นะครับ ได้เรื่องของ Heat Grip ก็คืออุ่นมือนะครับแล้วก็ Heat Seat นะครับอุ่นตูดนะครับ นี่เป็นสีเดิมโรงงานนะครับล้อทองมาจากโรงงานเลยนะครับ ไมล์คันนี้น้อยมากนะครับ สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ กุญแจเป็นคีย์เลสนะครับแล้วก็แถมกุญแจเอาไว้ไขใต้เบาะนะครับมาอีกสองดอกนะครับ ก็สภาพโดยรวมประมาณนี้นะครับ ไม่มีล้มชนมานะครับ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับตามการใช้งานนะครับ ตรงนี้นะฮะ น่าจะเกิดจากการจอดเบียดนะครับ แล้วก็กระจกข้างครับ นิดนึงนะครับ ไม่สังเกตมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นก้าวขาข้ามนะครับแล้วก็ รองเท้าโดนนะครับ ก็รถออกมา เดือนเมษายนนะครับ ปีนี้เลยนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพทุกอย่างใหม่เหมือนรถศูนย์เลยนะครับ ราคาก็ถูกลงไปเยอะมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูลูกเล่นนะครับว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ อย่างแรกก็กดตรงนี้เลยนะครับรถก็จะปลดล็อกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นล็อก ต้องปลดล็อกรถก่อนนะครับถึงจะเปิดได้นะครับ ก็จะมีช่องชาร์จนะครับ แบบหัวที่จุดบุหรี่นะครับ นี่นะครับเบาะก็จะเป็นกดตรงนี้นะครับซีทครับผม ใต้เบาะสะอาดสะอาดเลยนะครับใหม่ๆหมดเลยฮะ มีอันนี้ด้วยนะครับไฮดรอลิก คู่เลยนะครับ น้ำมันนะครับ ก็จะเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับเป็นการบีบล็อกเอานะครับ บีบแล้วหมุนได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ เอาไว้จอดทางลาดชันนะครับ รถมีสองโหมดนะครับมีโหมด T นะครับหรือว่า Touring นะครับแล้วก็กดอีกครั้ง ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมด S นะครับ ตัวนี้เป็นชิลไฟฟ้านะครับก็สามารถปรับจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับโดยการกดที่ปุ่มเมนูก่อนนะครับ ให้มันอยู่ในเมนูของ ชิลนะครับ พอเรากด ขึ้นนะครับมันก็จะขึ้นเลยนะครับ สูงมากนะครับ ขึ้นพร้อมเปลี่ยนองศานะครับบางแบรนด์นะครับจะขึ้นเป็นแนวตรงนะครับแต่อันนี้จะขึ้นแล้วก็พร้อมกับเปลี่ยนองศาไปด้วยนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์อะไรพวกนี้ไม่มีโดนมานะครับมีแค่จอดเบียดนะครับตามที่ได้แจ้งไว้ต้นคลิปเลยนะครับ ใสๆครับผมคนที่กำลังจะซื้อรถใหม่นะครับลองมาดูตัวนี้ก่อนได้นะครับ อ่าส่วนโหมดต่อไปนะครับจะเป็นเรื่อง Cruise Control นะครับ Cruise Control ก็ขณะเราขับขี่นะครับ เรากดกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับให้หน้าจอมันติดสัญลักษณ์ Cruise Control ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่า Set นะครับ แล้วคำว่า Set มันก็จะขึ้นด้านข้างนะครับ ไฟสีเขียวนะครับ รถก็จะล็อกความเร็วนะครับกับในขณะที่เราขับขี่นะครับโดยการเพิ่มรถก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะยกเลิกนะครับก็แตะเบรกนะครับให้เซ็นเซอร์ ทำงานนะครับหรือไม่ก็ดันคันเร่งไปด้านหน้านะครับมันก็จะยกเลิกให้เรานะครับ แล้วก็หากจะเปลี่ยน อาจจะเปิดอุ่นมือนะครับเราก็กดที่ปุ่มเมนูเช่นเดิมนะครับให้เมนูเปลี่ยนไปเป็น สัญลักษณ์ปลอกแฮนด์นะครับหรือ รูปเบาะนะครับแล้วก็มาปรับเพิ่มลดตรงนี้เอาเลยได้ได้เลยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ T-Max นะครับตัวใหม่ ไฟท้ายจะทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับเทียบกับตัว ห้าสามศูนย์ ดี เอ็กซ์ หรือ เอส เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวัสดุบางชิ้นนะครับให้เป็นสีด้านสีเงาก็เป็น ตรงนี้นะครับที่เป็นรอยกันง่ายๆนะครับก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีด้านแล้วนะครับสำหรับตัว ห้าสามศูนย์ ก็ตัว ห้าหกศูนย์ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีด้านนะครับ โอเคครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ นุ่มๆเงียบๆนะครับ ด้านล่างไม่มีขูดนะครับมีแค่ ด้านหน้านะครับที่ผมแจ้งไว้นะครับ แผงหม้อน้ำสวยๆนะครับไม่มีล้มนะครับ แผงคอสวยๆนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ก็ นี่นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สอง หก ศูนย์ สาม สอง นะครับ จากเพจจู๊ดไบค์นะครับผมสามารถเข้ามา ดูได้นะครับ รับซื้อลักรับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับรถบิ๊กไบค์มือสองสภาพดีนะครับประเภทของรถที่ผมเน้นนะครับก็จะเป็นแนว touring แนว adventure แนวคลาสสิกนะครับ รถสายสปอร์ตผมไม่ได้รับนะครับ แต่ก็ลองส่งกันมาได้ครับเพราะว่าก็จะส่งให้ทีมงานพรรคพวกกันนะครับ ได้ไปดูแลต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลรอบกันดูนะครับ ตัวนี้ยังเป็นท่อเดิมนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ศูนย์ตรงปล่อยมือได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพจไว้ด้วยนะครับจู๊ดไบค์ครับผมสวัสดีครับ